สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจากแนวทางของวันที่ 21 เดือน 2 2568เนาะจ้ามื้อนี้เป็นวันศุกร์จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ 21 วันศุกร์มื้อนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลแนวทางของวันที่ 19 ที่ผ่านมาจ้าวันพุธ สำหรับสูตรเดิมสูตรหลักจะเด่นวิ่งรูด2ตัวเด่นไปที่ 5 และ 9จ้ะ กันเด่น 3สำหรับผลจะ6ตัวคือ 41 96 81สำหรับแนวทางของเรานี่ขอสรุปให้ง่ายๆเนาะ สำหรับสูตรเดิมสูตรหลักเนาะจ้ะแนวทางของเรานี่คือเขาเด่น9วิ่งรูด9จ้าซ้ายวิ่งซ้ายรูดของเราถ่ายยิบจับ9ไปวิ่งไปรูดได้ตรงๆล่าง96จ้าแอดจอยจับคู่พลาดไปเนาะ90 91 92 93 94เข้ามา96จ้าโอ้โหของเรามีจับหายแต่หา6เนาะ เขามา96 96บ่ได้จับหายเนาะจ้า สำหรับสูตร3ตัวของเราเบิ้งค่ะพี่น้องจำมาแต่ว่ามาผิดตำแหน่ง มาอยู่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนเลยเนาะ419จ้าของเรามี149โอ้โหตายตาย ผิดตำแหน่งจ้า มาได้จังใดเนาะ ลงมา นี่คือผลลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาเนาะเขาเด่นวิ่งรูดจะใช้วิ่งใช้รูดของเฮาถ่ายยิบจับ เก่าไปวิ่งไปรูดก็ได้ตรงๆเด้อจ้า สำหรับลาวพัฒนาลงให้2สูตรเนาะ มาเบิ่งผลงานอีกสักนิดหนึ่งเนาะจ้าสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาเขาเด่น9วิ่งรูด9สำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮาจะบ่พลาดค่ะพี่น้องจะมาเต็มๆสำหรับสูตรเม็ดเดียวให้ไปที่เด่น1วิ่งรูด1ฟันไปที่1เด่นตัวเดียววิ่งตัวเดียวฟันตัวเดียวรูดตัวเดียว ตัวเดียวแข็งแข็งเลยละจ้ะ เข้าเต็มๆเนาะจ้ะทั้งบนทั้งล่างเนาะล่างชุด4ตัวล่างชุด6ตัวเนาะคือ41เข้า14จ้ะอันนี้คือล่าง6ตัวจ้ะสำหรับบนเข้ามา81ของเฮามี18จ้ะเน้นๆเลยอันนี้คือสูตรเม็ดเดียวนะจ้ะโอ้โห ปังจ้ะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาก็คือเขาเด่น9วิ่งรูด9ไปเนาะเอาถือว่าปังได้ทุกทางทุกแนวอยู่เนาะ วันที่21มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ลาวพัฒนาจอยลงให้2สูตรนะจ๊ะสูตรเดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูด2ตัวแล้วก็สูตรเม็ดเดียวจะเด่นวิ่งรูดตัวเดียวลงให้2สูตรถ้ามักถ้าชอบเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบตัวที่ตรงใจกันกะ จังคอยตามเนาะจ้ะจอยก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะแนวทางมีข่าวมีรู้จะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งได้จ้า สำหรับ สูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจะมื้อนี้เลขเด่น3กับ9จ้า เมื่อก่อนหากับ9มื้อนี้ได้3กับ9สายวิ่งสายรูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบตัวใดนำชอบตัวใดกันนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะ3กับ9หรือว่าถ้าบ่มักบ่ชะบ่มัก บ่ชอบ3กับ9เม็ดเดียวกะ ลองเข้าไปเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งเนาะถ้ามักถ้าชอบเม็ดเดียวกะนำไปวิ่งไปรูดได้จ้าจับคู่3สิเขียน3 4ก็มาเขียน3 5ก่อน3 5 3 4 3 6 3 7คู่สุดท้าย3 8จ้ะสำหรับเด่น9วิ่งรูด9จะจับคู่มี90คู่เด่นจะ93ตามด้วย94จ้า สำหรับชุดกันจ้ะกันเด่น2จ้า เด่น2นี่จับให้3คู่จะสุดกันของเรามี2 2 6 2 7 2 8 3ตัวบนจ้างวดก่อน3ตัวบนมาผิดตำแหน่งมาอยู่แถวหน้าเลยเนาะ6ตัวเนาะจ้ะ905 629จ้ะ ตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัวบน905 629กันจะเน้นไปที่28 92 94 36 35จ้ะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรลักของเฮาคือตามนี่เลยจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้า มือนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละค่ะเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีมีไซกันทุกคนทุกท่านจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า